วิธีรวยร้อยล้าน ด้วยตัวเองแบบสุจริตครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีนะครับ ติดตามกันครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้าไปดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมนะครับ ก็รีบกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับอ่ะก่อนที่ผมจะไปบอกเรื่องเกี่ยวกับวิธีรวยร้อยล้านแบบสุจริตนะครับ ฝากหนังสือเล่มนี้เลยประชาสัมพันธ์เลยนะครับ ดังได้ง่ายๆฮะที่จริงเนื้อหาที่ผมจะพูดในต่อไปนี้นะครับ ถ้าคุณดังดังมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ คุณจะรวยร้อยล้านได้เร็วกว่าเดิม มันคล้ายๆว่าเป็นสูตรเร่งทำให้คุณดังได้เร็วขึ้นนะครับอ่าก็ให้คุณคิดดูแล้วกันนะครับ ในยุคนี้ถ้าคุณไม่ดัง คุณคิดว่าคุณจะมีรายได้เพิ่มหรือเปล่าครับอ่าหนังสือเล่มนี้นะครับ ราคาแค่ร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับ และยังแถมคลิปสอนออนไลน์นะครับ จะเรียกว่าคอร์สออนไลน์ย่อมๆเลยก็ว่าได้นะ มีอีก สิบเอ็ด คลิปนะครับ ที่จะช่วยเพิ่มความดังและรายได้ให้กับคุณได้นะครับอ่ารีบรับเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังมีราคาพิเศษและยังแถมคลิปวิดีโออีกนะครับ add ไลน์ครับ แอดวรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามได้นะครับ หรือจะกดลิงก์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้บริเวณที่ผมคอมเมนต์ปักหมุดไว้ เพื่อเข้าดูรายละเอียดก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับนะฮะวิธีรวยร้อยล้านนะครับอ่ารวยร้อยล้านนะครับ แบบสุจริต <laughs> โอ้โหไอ้นี่มันเขาเรียกว่าแบบสุดเลยนะ ต้องต้องต้องมีคำนี้ด้วยนะฮะ อันนี้คือเป็น keyword สำคัญหรือว่าคำสำคัญนะครับ เพราะว่ารวยร้อยล้านแบบไม่สุดไม่แบบไม่สุจริตเนี่ยมันทำง่ายกว่าไง <laughs> มันทำง่ายกว่าแต่จบก็ง่ายกว่าเช่นเดียวกันนะจบชีวิตตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นรวยร้อยล้านแบบสุจริตเนี่ยตอนเนี้ยคือเขาเรียกว่าเรามีคำนี้แล้วนะต้องร้อยล้านต้องสุจริตนะครับ แต่สิ่งที่ผมไม่ได้จั่วหัวไว้หรือไม่ไม่ได้ขึ้นหัวข้อไว้คืออะไรฮะตอนนี้เราไม่จำกัดเวลานะ ถูกไหมฮะอ่าคลิปนี้เราจะไม่จำกัดเวลานะครับ เอาตามหัวข้อคลิปเลยนะครับ ทีนี้พอไม่จำกัดเวลาเนี่ยค่อนข้างง่าย โอ้โหคุณบอกว่าอะไรร้อยล้านค่อนข้างง่ายเหรอง่ายฮะเดี๋ยวคุณลองดูนะ ผมจะมี step ให้นะครับ คือเริ่มแรกฮะเริ่มแรกใน step แรกเนี่ยผมจะเอาไว้ข้างล่างๆเลยนะ step แรกนี่นะฮะก็คือสะสมเงินนะครับ หรือสะสมกำไรให้ได้ พูดง่ายๆคือให้ได้เงินต้นมากๆนะฮะโดยไม่เอาไปใช้จ่ายส่วนตัว มากเกินไปฮะ นะครับถ้าพูดง่ายๆก็คืออดอะไรฮะอดเปรี้ยว ไว้กินหวานนั่นเอง มันคล้ายๆว่ามันเป็นคำโบราณที่ใช้ได้จริงๆนะครับที่จริงคำว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานเนี่ยในทุกๆภาษาก็มีนะเออภาษาอังกฤษเขาก็มีภาษาจีนเขาก็มีคล้ายๆกันก็คือการอดทนเพื่อได้รับสิ่งที่ดีในอนาคตนะฮะอ่าทีนี้เนี่ยตรงจุดแรกเนี่ยนะครับบางทีฮะ คุณอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะเป็นพนักงานประจำคุณมีเงินเดือนนะครับแต่คุณก็มาคิดแล้วแหละโอ้โหเงินเดือนแค่นี้ มาสะสมเมื่อไหร่ฉันจะรวยฉันจะร้อยล้านเนี่ยมันจะได้ยังไงนะครับหรือบางคนบอกว่าเอ๊ะ ฉันทำธุรกิจนะแต่ทุกวันนี้คือแบบว่าบางทีจะขาดทุนอยู่แล้วอะนะฮะหรือว่าบางทีกำไรแบบว่าไปลงกับสต็อกหมดนะมีกำไรเยอะโอ้โหกำไรโอเคแหละขายได้เยอะมากแต่สุดท้ายก็ต้องไปลงกับสต็อกไปลงกับการค่าเช่านะค่าเช่าที่ไปลงกับค่าพนักงาน เอ๊ะมันไหลออกไปหมดอ่ะมันแล้วมันจะเก็บได้ยังไงอ่ะนะมันมีธุรกิจอยู่แต่มันก็เก็บไม่ได้ นะครับตอนนี้นะฮะมีสะสมนะครับมีเรื่องเกี่ยวกับการสะสมมีเรื่องเกี่ยวกับเงินต้นถูกไหมทำไมอยู่ดีผมมาพูดเงินต้นในตั้งแต่ขั้นตอนขั้นตอนแรกนี้ที่จริงตรงเนี้ยฮะผมเปรยๆไว้แล้วแหละว่าเดี๋ยวมันจะมีการลงทุนในขั้นต่อไปนั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยพูดกันนะเรามาพูดเรื่องสะสมก่อนนะครับทีนี้โอเคอดอดเปรี้ยวไว้กินหวานเนี่ย นะครับหลายๆคนเข้าใจอยู่แล้วแหละเข้าใจแต่ทำไม่ได้ครับบอกเลยผมไม่ว่าคนอื่นหรอกผมเองก็มีปัญหาเหมือนกัน นะฮะเพราะว่าคนเราแบบว่าบางทีเราหารายได้เพิ่มขึ้นมาแล้ว นะครับแต่มันก็อดใจไม่ไหวที่อยากจะใช้เงินพอๆกับรายได้ของเรามันปัญหานี้เป็นปัญหาที่คนส่วนใหญ่พบนะฮะ คนส่วนใหญ่จะเจอเลยพูดง่ายๆมีเงินหมื่นใช้หมื่นมีเงินแสนใช้แสนมีเงินล้านใช้ใช้ล้าน มีเงินสิบล้านใช้สิบล้านมีเงินร้อยล้านใช้ร้อยล้านเขาเรียกว่าพอใช้ไปปุ๊บมันไปขั้นตอนขั้นตอนต่อไปยากเนี่ยเนี่ยซึ่งขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะพูดถึงนะอ่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้มาดูคลิปนี้ก่อนแล้วคุณกำลังจะเริ่มเริ่มอ่ะนะกำลังเริ่มเริ่มสนใจร้อยล้านเนี่ยนะนะหรือแม้กระทั่งคุณแบบว่าเอ่อทำไปแล้วแต่ว่าตอนนี้แค่ขั้นแรกก็มีปัญหาแล้วก็คือเงินได้มาก็ไม่ค่อยเก็บนะเอาไปใช้ส่วนตัวมากเกินไปเอาไปกินเยอะเกินเอาไปเที่ยวเยอะเกินเอาไปซื้อรถเยอะเกินเอาไปซื้อ นั่นซื้อนี่เยอะเกินตามใจตัวเองเยอะเกินนะครับตอนนี้ก็เริ่มใหม่ได้ไม่มีปัญหาทุกคนเริ่มใหม่ได้ทุกทุกช่วงอายุ ถ้าคุณดูผมอยู่คุณอายุเจ็ดสิบห้าคุณก็ทำได้อยู่แปดสิบก็ทำได้อยู่ นะฮะ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะฮะ <laughs> ถ้าคุณมีแรงอยู่ไม่มีปัญหาหรอกนะครับมันแค่เป็นตัวเลขนะฮะอ่าโอเคแล้วทีเนี้ยอ่ามันก็มีประเด็นที่ว่าโอ้โห มันจะสะสมได้ไงมันเงินมันน้อยนะเพราะดังนั้นผมแนะนำงี้ฮะถ้า คุณนะครับเป็นลักษณะพนักงานประจำนะฮะแล้วเงินเดือนแบบว่ามันไม่สามารถที่จะเก็บไปได้มากกว่านี้ ก็มีสองทางถูกไหมฮะถ้าเป็นพนักงานประจำนะ ผมเขียนตรงไหนผมวาร์ปมาตรงนี้นิดนิดนึงแล้วกัน นะครับพนักงานประจำเนี่ยมีสองทางหนึ่งก็คือหาเสริมฮะ สองก็คือเปลี่ยนงานไง หาเสริมนี่หมายความว่าไงก็คือก็คือ เวลาว่างจากงานประจำก็ทำรายได้เสริมผมก็พูดเรื่องเกี่ยวกับรายได้เสริมเนี่ยเยอะแยะในช่องผมนะ เช่นคิดเกี่ยวกับไม่มีเงินลงทุนไม่มีเงินลงทุนทำอะไรดีหรือพวกลงทุน ห้าพัน บาท หมื่น บาทแล้วเนี่ยคลิปผมผมแล้วคุณก็ดูเป็นหลายแสนหรือว่าเป็นหลายล้านวิวด้วยนะนะลองไปดูกันได้นะครับหรือจะเปลี่ยนงานไปเลยก็ได้นะเปลี่ยนงานที่ได้เงินเยอะกว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนนะสมมุติเฉยๆนะได้ สองหมื่น ไปเปลี่ยนแล้วได้ สองหมื่นสามพัน เงี้ยไม่ต้องเปลี่ยนดีกว่านะครับ <laughs> เพราะว่าปกติแล้วอยู่ที่เดิมมันจะโอเคกว่าไง ถูกไหมนอกจากว่าคุณมีปัญหากับที่เดิมมากๆค่อยเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอีกกรณีนึงถ้าเกิดว่าคุณคุณได้ สองหมื่น แต่ไปอีกที่นึงเป็น สามหมื่น สี่หมื่น เอออันนี้โอเคนะครับแต่คุณต้องดูอนาคตด้วยอย่าเพิ่งมาดูแค่ต้นๆนะบางที่ให้เงินไม่เยอะมากแต่ดูแล้วอนาคตดีกว่าก็ เหมือนการซื้อหุ้นอ่ะ ซื้อหุ้นต้องดูระยะยาวไม่ใช่มาดูระยะสั้นว่าขึ้นไม่ขึ้น ดูระยะสั้นขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยสุดท้ายไปไม่ได้ไกลฮะเดี๋ยวจะขาดทุน นะครับซื้อหุ้นต้องซื้อหุ้นที่โอ้โหห้าปีสิบปีเนี่ยหุ้นตัวนี้ดีต้องเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจะทำงานในบริษัทไหนก็ต้องดูบริษัทนั้นระยะยาวดีหรือไม่ดีไม่ใช่มาดูสั้นๆนะฮะ <laughs> นี่แทรกหลายเรื่องอย่างงงนะถ้างงก็กรอไปกรอมาได้นะฮะโอเคพนักงานประจำก็หาเสริมหรือเปลี่ยนงานนะครับถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจล่ะ เจ้าของธุรกิจแล้วแบบว่าธุรกิจแบบ ไปไม่ได้อะเก็บเงินแบบที่ผมบอกขั้นแรกนี่ก็ไม่ได้ทำไงฮะ วิธีเดียวเลยฮะเปลี่ยนครับเปลี่ยนธุรกิจเลย จะไปเสียเวลากับมันทำไมนะฮะ เออบางคนแบบทำธุรกิจที่ไม่มีกำไรอ่ะมันมันไม่ทำให้คุณรวยขึ้นนะมันชื่อคำว่าธุรกิจอยู่แล้วอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าเป็นเขาเรียก foundation นี่เขาเรียกว่าอะไรนะการกุศลน่ะนะครับไม่ใช่เป็นการกุศลไม่ได้เป็นสมาคมอะไรที่บอกว่าไม่แสวงหากำไรไงเพราะฉะนั้นคุณแสวงหากำไรคุณก็ต้องการรวยขึ้นจากการทำธุรกิจเพราะฉะนั้นธุรกิจคุณไม่สามารถทำให้คุณรวยได้นะครับคือรวยแต่สต็อกอย่างเงี้ย มันมันไม่มีเงินสดไปทำอย่างอื่นคุณก็เปลี่ยนธุรกิจซิ <laughs> เอออันนี้จริงคุณต้องเปลี่ยนแต่ว่าตอนที่คุณกำลังจะปรับเปลี่ยนมันยุ่งอยู่แล้วนะครับผมเปลี่ยนมาหลายธุรกิจแล้วผมรู้นะครับเข้าใจแต่ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยอยู่ไปก็แค่นั้นแหละสุดท้ายก็กลายเป็นว่า ต้องมาเปลี่ยนอยู่ดีแต่แต่กลายเป็นอาจจะล้มละลายบ้างอะไรบ้างเนี่ย <laughs> มันมันมันไม่โอเคนะครับอ่ะโอเคนะพอคุณมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเช่นหารายได้เสริมจนรายได้ขยายเปลี่ยนงานรายได้สูงขึ้นเปลี่ยนธุรกิจกำไรเยอะขึ้น แล้วเนี่ยครับคุณก็จะสามารถสะสมเงินสะสมกำไรได้ แล้วอย่าใช้มันเก็บให้เยอะๆแล้วต่อไปเราไปขั้นตอนที่สองกันนะครับโอ้โหขั้นตอนแรกเนี่ยยาวแล้วนะ ต่อไปไปขั้นตอนที่สองกันฮะ นำกำไรสะสม หรือเงินสะสมนั่นแหละไปลงทุนนะฮะอ่าคือเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ตรงเนี้ยคือเป็นเงินต้นไงคือเป็นเงินต้นเพื่อไปลงทุนคุณอาจจะเคยได้ยินว่าโอ้โหการลงทุนเนี่ยเช่นลงทุนหุ้นนะ มันลงทุนแค่หลักร้อยบาทก็ได้ เออทำไมต้องมารอสะสมเยอะๆที่จริงก็ลงทุนได้ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยนะครับให้ผมผมยกตัวอย่างนิดหนึ่งฮะการลงทุนนะ สมมติว่าคุณ ลงทุน เท่าไหร่ดีแสนหนึ่งแล้วคุณได้ผลตอบแทนเช่นคุณได้กำไรจากเงินปันผลได้เงินปันผลนะเวลาคุณซื้อหุ้น นะฮะสิบเปอร์เซ็นต์คุณได้เท่าไหร่ปีนึงอ่ะหมื่นบาทอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นสักสิบล้านล่ะสมมติว่าคุณมีสิบล้านนะ ได้เงินปันผลเท่ากัน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็นเท่าไหร่ฮะหนึ่งล้านบาทนะมันต่างกันเยอะนะ อืมได้ปีละหนึ่งล้านมันต่างกันเยอะนี่นี่แค่แค่บอกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเอาแบบประมาณว่ามีโอกาสได้สูงอะนะฮะ ได้หนึ่งล้านเนี่ยเนี่ยเพราะฉะนั้นก็คือถ้าคุณอดนะฮะไปทำธุรกิจที่มีกำไรหรือว่าไปทำงานที่มันมันมีรายได้เยอะๆแล้วอดทนนะอาจจะ ผมอยากบอกว่าก็ต้องเก็บเป็นเป็นหลักล้านขึ้นอะ ล้านสิบล้านอย่างเงี้ยขึ้นนะครับเพื่อที่ว่าคุณจะมีเงินต้นที่มันกองมันใหญ่ขึ้นแล้วผลตอบแทนมันจะเยอะขึ้นนะนะเหมือนที่ผมเปรียบเทียบตรงนี้นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยคุณเอาไปลงทุนนะลงทุนอะไรล่ะ นะครับมันก็สามารถลงทุนได้ได้ได้สองอย่างนะหนึ่งก็คือตรงๆเลยฮะ หุ้นฮะหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ครับผมเขียนแค่หุ้นในตลาดเฉยๆนะ ไม่ใช่ตลาดสดนะฮะ หุ้นในตลาดหลักทรัพย์อ่ะผมเขียนซะหน่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคนแคปหน้าจอไปไปเห็นว่าตลาดเดี๋ยวจะเข้าใจว่าตลาดอะไรก็ไม่รู้นะฮะตลาดหลักทรัพย์นะฮะที่จริง มันก็จะมีเขาเรียกว่าตลาดของ การสกุลเงินต่างๆอีกนะครับบางคนไป ลงทุนใน Forex นะฮะบางคนไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซี นะครับมันก็ได้ทั้งหมดนะถ้าคุณเข้าใจมัน จุดสำคัญคือต้องเข้าใจ นะครับพอดีว่าถ้าเป็นตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันจะเข้าใจง่ายกว่าหน่อยเพราะมันเป็นการซื้อหุ้น ที่มีบริษัทจริงๆอ่ะเช่นสมมติว่าอะไรเช่นคุณไปซื้อหุ้นปตทเนี่ยไปซื้อหุ้น สหพัฒน์สหพัฒนพิบูลอย่างเงี้ยคุณไปซื้อหุ้นเซ็นทรัลคุณไปซื้อหุ้นธนาคารหรือว่าอะไรเงี้ยสมมุตินะ ที่จริงก็คือมีเยอะแยะมากมายนะคุณก็จะรู้อยู่แล้วเขาทำธุรกิจไง นะมันมันก็ง่ายๆไงคุณก็จะรู้ว่าอ๋อธุรกิจเขาดีหรือไม่ดีอ่ะนะมันก็ง่ายแต่พอคุณจะไป เกี่ยวกับเทรด forex เป็นอัตราแลกเปลี่ยนของเงินตรานะครับหรือจะเป็นคริปโตเคอเรนซีที่เป็นสกุลเงินดิจิตอล คุณก็จะเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะมันจะขึ้นยังไง มันจะลงยังไงคือมัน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 จะต้องศึกษาเยอะ เออไม่ได้บอกว่าไม่ให้ทำทำได้แต่คุณต้องเข้าใจมัน นะฮะถ้าตลาดหลักทรัพย์จะเข้าใจง่ายกว่าแต่อย่างอื่นมันก็เข้าใจยากกว่าแต่แต่ก็ทำได้ไม่ว่ากันนะครับ อ่าอันนี้ก็คือคุณไปลงทุนในหุ้นหรือไปลงทุนทรัพย์สิน อ่าอื่นๆก็ได้ที่มันสามารถทำให้มันงอกเงยนะครับ หรือ คุณไปลงทุนเลยฮะ ลงทุนธุรกิจตัวเองครับ แบบเงิน ต่อเงิน นะครับเงินต่อเงินไปเรื่อยๆนะสีจางนิดนึงนะครับแต่น่าจะอ่านออกอยู่นะครับเงินต่อเงิน เรื่อยๆ นะครับเนี่ยสมมติว่าตรงเนี้ยเฮ้ยคุณเก็บได้ล้านหนึ่งหรือว่าเก็บแบบเออล้านเนี้ยนะฮะคุณก็เอาล่ะฉันจะลงทุนหุ้นในตลาดหลักทรัพย์หรือฉันจะลงทุนในธุรกิจของตัวเอง นะฮะเออก็แล้วแต่แล้วนะครับลงเอ่อลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ก็สบายหน่อย นะครับมันไม่ต้องบริหารงานด้วยตัวเองแต่ถ้าเป็นธุรกิจตัวเองมันก็ต้องบริหารด้วยตัวเองไง นะครับแต่ถ้าคุณจับธุรกิจ ได้ดีจับธุรกิจได้ได้ได้ถูกเวลาถูกจังหวะในตอนนั้น นะครับมันจะทำกำไรได้ได้มากกว่าการซื้อหุ้นของคนอื่นแน่นอน นะครับเพราะมันเป็นธุรกิจของคุณเองคุณก็ต้องได้มากกว่าสิถูกไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นก็คือ คุณทำไปเงินต่อเงินนะครับอันนี้ผมบอกแล้วเนี่ยรวยร้อยล้านแบบสุจริตไม่จำกัดเวลานะครับมันก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่าผมจะลอง เขียนให้ตรงนี้ให้ดูนะครับว่าถ้า มันจะเป็นร้อยล้านได้ยังไงอ่ะผมเอาตั้งง่ายๆเลยสิบล้านนะฮะ แล้วคุณได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้นหรือคุณทำธุรกิจของคุณเองบางทีธุรกิจของคุณเองอาจจะได้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะขึ้นมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางทีกระโดดเลยลงทุนสิบล้านปีนี้ได้กำไรสิบล้านเลยก็มีนะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ผมเอาแบบว่าต่ำสุดอะนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ปีหนึ่งเท่าไหร่นะหนึ่งล้านใช่ไหมฮะ อ่าแล้วหนึ่งล้านเนี่ยปีที่สองคุณก็มาทบอีกนะครับก็กลายเป็นมีเงินเท่าไหร่สิบเอ็ดล้าน นะสิบเอ็ดล้านก็คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปอย่างเงี้ย นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็ได้เท่าไหร่ก็กลายเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน นะครับปีที่สามก็จะเป็นมีเงินต้นอยู่ สิบสองจุดหนึ่ง ล้าน นะครับก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทบต้นนั่นเอง นะครับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้ครับคุณทำไปอย่างนี้เรื่อยๆนะทบทบทบไปเรื่อยๆเนี่ยจะใช้เวลา ยี่สิบห้า ปีฮะ นะฮะก็จะมีเงินได้หนึ่งร้อยล้านนั่นเองนะแบบสุจริตนะเพราะผมทำเปอร์เซ็นต์ให้ทั้งหมดเนี่ยคือแบบสุจริตหมดนะครับถ้าไม่สุจริตเนี่ยนะครับเอาไปลงทุนหมื่นเดียวนี่อาจจะได้เป็นล้านเลยนะภายในระยะเวลาปีเดียว นะครับหรือมีเงินหนึ่งล้านเนี่ยอาจจะได้เป็นร้อยล้านในปีเดียวเลย อันนั้นคือไม่สุจริตนะครับปีเดียวได้เลยนะฮะแล้วก็อาจจะเข้าคุกได้ในปีถัดไปนะครับ <laughs> โอเคยี่สิบห้าปีทีนี้คุณอาจจะบอกว่าโอ้โหไม่ให้เอาเงินไปใช้เลยเหรอแล้วจะอยู่กินยังไงนะครับหาเงินมาไม่ได้ใช้เอาไปแล้วจะหาทำไม นี่ผมยกตัวอย่างให้คือเป็นเขาเรียกว่าค่าเงินเงินแบบเงินปันผลหรือว่ากำไรพวกนี้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำได้เกินกว่านี้คุณก็ไปใช้สิเช่นสมมติว่าคุณทำได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคุณก็มีโอกาสใช้ปีละหนึ่งล้านปีละสองล้านปีละสามล้านโดยที่ว่าไม่ไปยุ่งไม่ไปแตะตัวนี้เลยนะคุณอาจจะตั้งเป้าไว้ว่าฉันจะล็อก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอามาทบต้นให้ได้ทุกๆปีถูกไหมฮะอ่าทีเนี้ยจุดสำคัญเนี่ยตรงเนี้ยจบแล้วนะร้อยล้านแบบสุจริตได้แล้วนะ ผมทวนนิดนึงนะครับเริ่มต้องเก็บเงินดีๆ ให้มันเป็นธุรกิจที่ได้กำไรเพราะจะได้เก็บเงินได้เร็วไม่งั้นเก็บเป็นยี่สิบปีก็ยังได้เงินไม่ถึงสิบล้านนะผมอยากบอกว่าให้เก็บให้มันได้สักหลายๆล้านหน่อยหรือเป็นสิบล้านได้ยิ่งดีนะครับเสร็จปุ๊บจะไปลงทุนที่ไหนก็ได้เป็นธุรกิจคนอื่นในตลาดหลักทรัพย์หรือจะเป็นธุรกิจคนเองก็ได้หรือลงทุนแบบอื่นๆก็ได้เสร็จปุ๊บฮะ ก็ ทบต้นไปเรื่อยๆนะครับอย่างน้อยๆยี่สิบห้าปีรวยร้อยล้านแน่นอน นะครับ <laughs> โอเคนะอ่าพอใจแต่ตรงนี้นะฮะจุดสำคัญนี่ฮะคุณรู้ไหมถ้าเกิดคุณดังมากขึ้นฮะ คุณจะได้ทำธุรกิจที่มีกำไรมากขึ้น นะครับเงินเดือนคุณก็จะเพิ่มได้มากขึ้นและมีหลายๆคนที่เป็นพนักงานประจำแล้วก็ทำตัวเองให้ดังด้วยนะครับก็มีคนซื้อตัวไปอะไรเงี้ยคุณทำธุรกิจจากที่ปิดการขายยากพอคุณดังขึ้นคุณก็ปิดการขายได้ง่ายขึ้นคุณขายของได้แพงขึ้นอ่ะโอเคนะครับก็แอดไลน์แอดวรัทภพไปก็แล้วกันนะครับมีแอดนำหน้านะครับอ่ะโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับให้กับคนที่เขากำลัง สนใจอยากจะรวยแบบร้อยล้านนะครับแล้วก็สุจริตด้วยนะครับสุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ